สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ Weekly Market Outlook วิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ประจำวันที่ 4-9 กรกฎาคมครับ สัปดาห์นี้เอามาฝากด้วยกัน 3 คู่ที่น่าสนใจนั่นก็คือทองคำ Bitcoin และ GU ครับ แต่ละคู่เนี่ยจะมีเหตุผลในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีจุดเข้าเทรดอยู่ตรงไหน ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มสู่การวิเคราะห์เลยนะ ก็เริ่มกันที่คู่แรกทองคำนะครับแต่ขอบอกข่าวไว้สักนิดหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับ มีข่าวที่ต้องระวังมากๆเลยอยู่ 2 ข่าวนะที่เกี่ยวกับ USD นะครับ ข่าวแรกนั่นก็คือรายงานการประชุมของ FOMC ครับที่จะออกมาในคืนวันพุธตอนตี 1ตามเวลาบ้านเรานะครับ กับอีกอันหนึ่งครับแน่นอนศุกร์แรกของเดือนนะก็จะเจอกับ Non Farm Payroll นะครับวันศุกร์ทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระวัง 2 ข่าวนี้ไว้ให้ดีนะครับ แต่นะครับยังไงก็ตามเนี่ยอย่าลืมเช็คข่าวก่อนเทรดทุกครั้งนะครับโอเค เริ่มกันเลยแล้วกัน สำหรับคู่ทองคำนะครับตามที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะอันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวขอ ไป time frame day ก่อนแล้วกัน time frame day ทองคำนะปรากฏว่าเราเจออะไรนะครับในสัปดาห์นี้เราเจอว่ามี divergence ครับทุกคนก็คือ จุดนี้นะครับกับจุดนี้เนี่ยมันทำต่ำลง แต่ในขณะที่นะครับRSI เนี่ยเหมือนจะยกตัวสูงขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยแอบเจอ divergence ใน time frame day นะครับอันนี้คือเหตุผลที่น่า buy นะสำหรับสัปดาห์นี้ แต่นะครับไม่เพียงเท่านั้นถ้าเราซูมเข้ามา เราจะเห็นว่าเป็นไงครับ เห็นว่าใน time frame day ตรงนี้ครับที่เพิ่งปิดไปเลยเนี่ยแท่งเนี้ยนะครับเป็นอะไร นะครับ price action คืออะไรครับ เรียนกันไปแล้วนะใน education pin bar pin bar นะ เจอตรงแนวรับด้วยนะครับ มี divergence อีก โอ้โห สัญญาณนะครับกลับตัวมาแบบนี้เนี่ยทองคำสัปดาห์นี้น่าลุ้นนะว่าจะได้ขึ้นนะครับ แต่ดันมาอยู่สัปดาห์ non-farm อีกนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าระหว่างเทคนิคกับข่าวครับ ใครจะชนะ ทีนี้นะครับพอเรามาดู time frame 4 ชั่วโมงโอเค ก็นะครับอย่างที่เราได้วิเคราะห์การส่งให้ทุกวันนะครับใน Daily Fix ทองคำก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เป็น sideway ลงแหละนะก็ sideway ลงมาเรื่อยๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องระวังการดีดนะครับ อย่างที่เราวิเคราะห์กันมาเสมอว่า ลงก็จริงแต่ระวังโดนดีดได้ทุกเมื่อ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้า buy นะครับก็ยังน่าสนใจและบวกกับเหตุผลเนาะว่าเจอ divergence ใน time frame day แล้วเป็น pin bar ด้วยนะครับใน time frame day ดังนั้นแล้วเนี่ย ต่อให้ลงมาครับ sideway ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเด้งได้นะครับ ฝั่ง buy ก็ยังคงเล่นได้นะ ไม่อันตรายอะไรมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมี SL นะ ไม่ว่าจะเล่นฝั่งไหนก็ตามนะครับ ถึงผมจะบอกว่าเล่นได้ แต่ก็ต้องมี SL มีวินัยนะ สำหรับโซนนะครับที่รอ buy นะก็เป็นโซนนะครับแนวที่ 1787 จนถึง 1762 นะครับ โซนนี้ถ้าราคาลงมาสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วให้สวยเลยก็คือเกิด divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงอีกสักครั้งเนี่ย โอ้โห นี่คือสวยเลยนะครับ แล้วราคาก็มีโอกาสนะครับ break trend line ขึ้นไปได้นะ อันนี้คือฝั่ง buy นะครับ รอลงมาอีกรอบนะครับ รอดูว่ามี divergence หรือเปล่า มี price action กลับตัวไหม แล้วค่อยเข้า สำหรับ SL นะครับ อยู่ที่ 1753 นั่นเองนะครับสำหรับฝั่ง buy นะ ก็จริงๆตรงนี้ก็นะครับ low เดิมด้วย ก็หลายเหตุผลครับ ประกอบกันสำหรับหน้า buy ทีนี้ถ้าเราตีนะครับ trend line ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ช่วงสั้นๆตรงนี้เป็นนะครับขาลงนะอาจจะเป็น sideway ลงก็ได้ถ้าพูด นะเพราะฉะนั้นแล้วมี 2 แบบใครที่ aggressive หน่อยนะครับ ไม่กลัวและความเสี่ยงได้นะครับ money management ดี ก็รอลงมาแล้วก็เข้านะครับ ถ้าเด้งขึ้นเราก็ได้ต้นเทรนนะ แต่ถ้าเอาชัวร์นะครับ ก็มีแบบนี่ไง ก็คือรอ break trend line นะครับ retest แล้วค่อยเข้าอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็สำหรับใครที่เอาชัวร์ก็รอนะครับ break trend line แล้ว retest แล้วค่อยเข้า ส่วนฝั่ง sell นะครับ ฝั่ง sell ถ้าจำกันได้ยังคงเป็นแนวเดิมนะ ที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ให้ใน week ก่อนสำหรับทองคำนะครับ ยังคงเป็นแนวราคาเดิมเลย เหตุผลนะเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเขานะครับแล้วถ้าราคาเนี่ย break trend line ตรงนี้ขึ้นมาได้นะสิ่งที่จะพุ่งเนี่ยคิดว่าไม่น่าพุ่งอยู่แค่ high เดิมตรงช่วงนี้หรอก คิดว่าน่าจะทะลุไปต่อเลยครับ ไปตรงช่วงนู่นเลยครับ 1896 นะครับ จนถึง 1911 นะ คิดว่าน่าจะทะลุมาจนถึงโซนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเขามีแรงส่งขึ้นมาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงประมาณ 1 เท่าไหร่เนี่ย อันนี้แนวประมาณราคา 1877 ตรงนี้นะครับ เสี่ยงเหมือนกันนะครับ แม้จะมีโอกาสลงนะ แต่ก็เสี่ยงลุ้นนะว่าจะทะลุอ่ะ มันก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปอีกหน่อยนะ 1896 จนถึง 1911 อ่ะ อันนี้ค่อนข้างมีภาษีดีกว่านะครับ แล้วเป็นรับต้านเก่าด้วยตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจ สำหรับ SL นะครับ ถ้าหลุด 1920 อันนี้ก็ต้องยอมนะครับสำหรับ SL ฝั่ง sell นะ sell ลงมาก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าโดยรวมๆแล้วก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อก็เป็นไปได้ อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับ และภาพรวมนะของทองคำที่จะน่าเล่นในสัปดาห์นี้นะครับ ต่อมาสำหรับ Bitcoin ไม่เจอกันหลายสัปดาห์เลย Bitcoin นะครับ เพราะว่า ไม่มีแรงซื้อแรงขายเข้ามาอย่างชัดเจนสักทีนะครับ ได้แต่เอื่อยๆ sideway นะ คิดว่ารอเม็ดเงินก้อนใหญ่เข้าอีกทีนะครับ ซึ่งก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานหรืออีเวนต์ใหญ่ๆทิศทางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเชื่อว่าเงินของสถาบันวาฬนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยถึงจะเข้าอีกทีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับได้เคยวิเคราะห์กันไปไว้แล้วนะตั้งแต่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ อาจจะประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้เคยวิเคราะห์ไว้ให้แล้วว่า Bitcoin น่าสนใจ นะที่จะเข้า buy นะครับ อันนี้อาจจะวิเคราะห์ส่งให้ไว้ในOpen Chat กลุ่มนะฮะอาจจะไม่ได้ลงไว้ใน Weekly นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้า Open Chat กลุ่มด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย บริเวณนะครับถามว่าทำไมสัปดาห์นี้ถึง มาให้ลุ้น buy กัน เพราะว่ายังคงมีโอกาสที่ราคาเขาจะเด้งขึ้นไปนะครับ ไปยังประมาณแนวรับแนวต้านในอดีตโซนนี้นะครับมีโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นมาแถวนี้ได้ ดังนั้นแล้วเหลือเด้งครับ อยู่ที่ว่าเขาจะเด้งหรือเปล่า เด้งมากเด้งน้อยยังไงก็ตาม นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งได้ บวกกับเห็น trend line เส้นนี้ไหม เนี่ยครับ มีโอกาสที่เขาจะเด้งมาทดสอบ trend line เส้นนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นไปได้นะ ถ้าราคาไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิม หรือไม่หลุด SL ของเราก็คือไม่หลุด 15992 ตรงนี้มีโอกาสที่ราคานะครับจะ ขึ้นได้ นะอันนี้คือหน้า buy นะ ซึ่ง เพื่อความปลอดภัยเอางี้ละกัน ผมมีอีกแนวก็คือ 17719 ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยสิ เอาเป็นแนวเข้าแล้วกันครับว่า 17719 จนถึง 19481 ตรงแนวโซนนี้ครับ ก็เป็นโซนที่น่าเข้านะว่าหวังว่าราคาจะขึ้นไป แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูจากทรงแล้ว มีโอกาสที่เขาจะเททิ้งดิ่งก่อน 1 รอบ นะครับ ถ้าเขาเททิ้งดิ่งลงมา อันนี้ผมคาดการณ์แล้วว่าเททิ้งดิ่งลงมา แล้วเดี๋ยวค่อยเด้งแบบนี้ นะครับ เพราะงั้นถ้าเขาเททิ้งดิ่งลงมา แล้วเจอเป็น divergence อะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อยเข้านะ จะปลอดภัยกว่านะครับ รอดูอย่าให้หลุด 15992 ถ้าทิ้งดิ่งลงมาแล้วไม่หลุด SL ของเรา แล้วมีสัญญาณ price action กลับตัวขึ้นไป นะครับ ก็น่าสนใจที่จะ buy ครับ โซน TP อย่างที่ได้บอกไปนะครับ เป็นโซนแนวรับแนวต้าน อันเดิมนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 25266 จนถึง 26854 โซนนี้ครับ แนว TP อ่ะ จบกันไปสำหรับ Bitcoin นะครับ สุดท้ายสำหรับคู่ GU สัปดาห์นี้นะครับ GU ก็โดยรวมนะครับ ก็เป็นเทรนลงกันแหละนะครับ ก็ สามารถมองฝั่ง sell ได้อยู่แล้วนะ เพราะเป็นเทรนลงนะครับต้อง follow trend ตาม กันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับใจรักจะ buy ก็สามารถ buy ได้นะโดยที่เหตุผลก็คือเป็น double bottom นะครับ อันแรกละ แล้วเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง เหมือนจะเห็น divergence นะครับ ไปเจอ divergence เอานู่นเลยครับ time frame week ตรงนี้นะครับ เป็น divergence นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย week เจอ divergence นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงพอจะ buy ได้ แล้วก็ไม่หลุด low ด้วยนะครับ ครั้งในสัปดาห์ก่อนที่ลงมาก็ยังไม่หลุด low นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ราคาจะขึ้นได้ ทีนี้ถ้าจะเข้าเหรอ ก็รอราคานะครับลงมานะครับบริเวณประมาณ 1.20190 จนถึง 1.19334 โซนนี้นะครับ มีสัญญาณกลับตัวครับ เจอ divergence อะไรก็ว่าไปเราค่อยเข้านะครับ ก็นู่นเลยนะครับ TP อาจจะไปรอที่ TP ที่ sell zone ได้เลยนะครับ ด้านบนนู่นเลยนะสำหรับ SL นะครับ ถ้าเราเข้า buy ไปแล้วเนี่ย ก็พยายามดูครับ อย่าให้หลุด 1.18826 ถ้าหลุดนะครับ ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็อันตรายครับอาจต้อง cut ออกมาก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือเหตุผลของฝั่ง buy ทีนี้ฝั่ง sell นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ฝั่ง sell ด้วยความที่แนวโน้มเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วครับว่าเป็นขาลงเนาะ ก็ follow trend ครับ sell กันไปตามเทรน โดยที่ราคานะครับรอขึ้นมานะครับที่บริเวณนะครับจุดสูงสุดนะแถวๆนี้นะแนวรับแนวต้านเดิมนะครับโซนนี้แหละเนาะนะครับโซนนี้ถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยก็นะครับเจอ price action นะครับเจอสัญญาณกลับตัว ก็เดี๋ยวรอ sell ลงมาได้นะครับสำหรับฝั่ง sell ไม่ซับซ้อนนะโดยที่ราคานะครับโซนที่จะเข้าก็อยู่ที่ประมาณ 1.23320 จนถึง 1.24083 นะครับ SL ให้กันแบบใกล้ๆไว้เลย เพราะว่านะครับไม่ต้อง SL ไกลหรอก เพราะถ้าเกิดว่าจะลงยังไงก็ลงครับ แต่ถ้าไม่ลงก็คือยึกยักและออกมาก่อนเลยนะครับ ถ้างั้น SL อยู่ที่ 1.24291 นะครับ โอเค จบกันไปสำหรับ 3 คู่นะ ทองคำ Bitcoin แล้วก็ GU สัปดาห์นี้นะครับ ทิ้งไว้ให้ อันนี้เป็นมุมมองกว้างๆนะรายสัปดาห์ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นมุมมองรายวันนะครับ เป็น Daily ก็ไปรอเจอกันในกลุ่มอีกทีหนึ่งโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ และที่สำคัญถ้าคลิปนี้ดีฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ